ปัญหาเดิมก็คือชั้นตาไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็ตาปรือนะคะ ชั้นตาจะสูงมากเลยค่ะ
ชั้นตาเดิมของคนไข้เนี่ยเขาทำมาข้างขวาเนี่ยสิบเอ็ดมิลนะคะ ส่วนข้างซ้ายเนี่ยสิบสองมิล เดี๋ยวเราจะปรับทั้งสองข้างเนี่ยให้มันใกล้เคียงกันแล้วก็เล็กลง คือตอนนี้หมอวัดที่คนไข้เห็นหมอว่าเส้นข้างล่างเนี่ยคือประมาณหกมิลนะคะ โดยปกติอะค่ะ เวลาหมอทำเคสแก้เนี่ยหมอจะเก็บรอยแผลเดิมอะออกให้ทั้งหมดเลย หลังแก้เสร็จอะมันก็จะมีรอยแผลเดียวที่เราทำครั้งล่าสุด หมอดูแล้วมันมีปัญหาเรื่องเบ้าตาลึกด้วยนะคะ หมอคิดว่าเขาน่าจะเอาไขมันออกไปแบบแทบไม่เหลือเลย แต่ว่าเดี๋ยวรอดูตอนผ่าอีกทีไม่แน่ผ่าเข้าไปข้างในมันอาจจะมีไขมันพอให้เราจัดเรียงได้บ้างก็ได้ ถ้าผ่าเข้าไปยังพอมีก็ถือว่าโชคดี เราก็จะจัดเรียงให้ตรงนี้มันดูไม่ลึกมาก เพราะตอนนี้ตรงนี้มันดูลึก เนื่องจากว่าไขมันมันแทบไม่มีเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนผ่ากันอีกทีว่าจะเป็นยังไง
ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็มีน้องมาสอนประคบเย็น แล้วก็วิธีการดูแลหลังการผ่าตัดค่ะ เดี๋ยวเรามาดู หนึ่งถึงเจ็ด วันนี้นะคะ ว่าแผลจะเป็นยังไงบ้างค่ะ วันนี้มาอัปเดตตาสองชั้นนะคะ เจ็ด วันค่ะ มาตัดไหม ก็ได้ชั้นตาที่เล็กลงมากเลยค่ะ แล้วก็ตาดูสดใสตาไม่ปือเดิมคือเป็นคนตาสองชั้นไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็ตาปือมาก แบบดูแล้วไม่สดใสดูง่วงนอนตลอดเวลา วันนี้ก็คือได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอการมากเลยนะคะ ที่ทำให้ออกมาได้สวยขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจยังไงก็ทักมาได้ที่ Doctor Garn Clinic นะคะ ที่นี่บริการดีแน่นอนค่ะ แล้วก็ได้ตรงตามแบบที่ลูกค้าต้องการแน่นอนค่ะ ตาสวยตรงเล็บต้องที่ Doctor Garn Clinic ค่ะ